สบายดีพี่น้อง ฮอดเถียงไฮ่เถียงนาแล้ว เฮาก็ได้มาฮอดแต่ประมาณ 9 โมงพี่น้องเอ้ย แดดมื้อนี้แดดแดด มาแล้วพี่น้อง เพิ่นมานำหลังหมู่
สบายดีพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เกือบเอาชีวิตบ่รอดพี่น้องเอ้ย กลางป่า ไข่โน่เบิดเลยหัวก็ได้พี่น้องเอ้ย
ต่อตอดเพิ่นพี่น้อง
ทอต่อย ผึ้งต่อย
ต่อยนานยัง เพิ่งต่อย
ป๊าดพี่น้อง มันฤทธิ์ของมันนะ ซ่ามาฮอดพี้ เฮ้ย ยามันไข่อยู่ว่ะ มันตอดนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ไข่ดอก คันมันตอดยับลงมาอีกนะไข่
แม่น เจ็บอย่างหนักเลย กะต่าเห็ดกะจนขว่ำแล่นเลย บ่ได้หันหลังเลย อันขี้เหี่ยอยู่ ดอกใหญ่ๆ ที่ข่อยเก็บนะ ข่อยเก็บประมาณหลายดอกเติบเลยเนาะ มาใส่กะต่าเห็นอยู่สี่ห้าดอกนี่
เพิ่นได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย จนสิเต็มตา กะต่าเฮาเด้นี่
ตาเมียกับตาผัวแตกต่างกันมากเลยว่ะ ได้เก็บยอดติ้วมาขึ้นเป็นยอดแดงๆ ได้ถิ่มเลย
อีแม่ติ
มา มา ตาเห็ดมา ใส่สมุนไพรก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ บุญโดดย่างเข้าไปนะฮะ
แล้วมันยังใส่แม่เดียว ข่อยมื้อวานนี่หกแม่ แขนข้างซ้ายสอง แขนข้างขวาหนึ่ง หลังสาม
กินยาลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินยาหยังก็แก้แพ้กับต้านเชื้อบ่ ป๊าดโธ่ สมองแบบเส้นประสาทเลยนะดาว
มันปุบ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 แล้ว ข่อยก็เคยนะ มันตอดนะ แต่
แบบมันเพ้อๆ เลอๆ นั่นได้ก็บ่ฮู้ ป๊าดว่ะ ย่างมาฮอดแท้ๆ ว่ะ กำลังย่างมานะพี่น้อง ย่างซื่อๆ อีกแหละ บ่ได้หาดอกเห็ดก็ได้ ย่างมาเพราะว่าเห็นบ่อนบ่าวดาวได้มื้อวานนี่ คิดว่ามันบ่มี มันมีได้ดาวตอนในหั้นน่ะ
บ่อนใด
เอ้า ก็ได้แคมทางเด้ แน่น ก็ได้ทางป่าน่ะ บ่อนเฮาได้เห็ดแต่เด้มื้อวานนี่ ได้เห็ดจุ่มเดียวแล้วก็แล้วเลยเด้
ข่อยก็ไปจอบซะ
บ่ตอดจ้ะ มันสิอยู่ในกกจิกหรือกกกิก กกไม้ กกกุง ว้า พี่น้องเอ้ย ซาเบิดมือกับพ่อมือโพงพองเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พองพอยังเก็บเห็ดปวกเอามีดงัด พองแต่วานนี่แหละ โมเซา อันนี้ตำใบหูเสือพี่น้อง ใครมีวิธีดีๆ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยพี่น้องเด้อ วิธีที่ต่อต่อย
ต่อยานยัง
นานแล้ว มาพี่น้องเราสิมาเลือกเฮ็ดไว้บัดนี้
แล้วก็ มาเบิ่งเห็ดน้องน้ำนำกันพี่น้อง
ป้าเท่าพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ดอก4โล3โล4โล
มานแห้งเนาะ
เต็มกระตา
ป้า เขาได้จักโลนะกัน
มันก็สิหนักอยู่ดินนี่แหละมันหนักเห็ดเอาเบิ่งเลย
ป้าพี่น้อง นี่ดอกแบบนี้เขาเฮ็ดเสียนะตอนต่อต่อยนะ
โอ้ย เขาเก็บแล้วแหละ
โอ้ยวะ ขากลับเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิฮอดแหละเหลืออีกน้อยเดียวนะดาว ก็ปลอดภัยแล้ว แต่ว่ามาตอด จูมใหญ่อะดิ มาพี่น้องนะ ทางนี้อยากบานเลยแต่ทางปุ่นกับจูมอีกมันบานครึ่งหนึ่ง ป้า พี่น้อง พี่น้องบาทเลย
พี่มาพี่ ลงกระซ้ำ
แตกเลย วินาทีนี้ไผกับประมาณเท่าเฮาพี่น้อง
ไปดึงไว้ให้หยังเดินมันคือบ่ออก
เบิดบ่ ป้าพี่น้อง เฮ็ด มา ล้างไว้ดอกบานนะ ก็ข้ามอีกหน่วยหนึ่งมาดู ล้าง
โพดโพเห็ดพี่น้อง
มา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 เรียกใส่กัน
เห็ดของเฮากระต่ายตัวนี้พี่น้อง
ของบ่ดาวพี่น้องเลย
งามคือกันข่อยก็พูน
โอ้จูมมันจะรูปแล้วนี่ รูปไปเลยเห็นหัวแต่หัวมันบ่ งัดเอางัดเอาแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องป้ายเฮ็ดเตรียมเต็มเทียงหน้าอีกแล้วจ้ามาเด้อจ้าได้อยากคอมเมนต์รัวๆจ้า จะเอาดอกจูมมันไว้ ถูกเขาเหยียบมันไปจากอันนี้นะเนาะ สงสัยเขาเหยียบมันอยู่พี่น้อง เทพดาก็งามมาดิ มีดอกงาม
จะเฮ็ดได้ดอก
จูมเก็บไว้
สบายดีนะพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆนะ นะเลือกมาเลือกมาจูมใหญ่ๆนะนะ พี่น้องเอาบอสนใจบอจ้าพี่น้องมาเด้อ มามามาพี่น้องเอ้ย ฝากไปให้พี่น้องเด้เนาะ ขี่เรือมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
อืม
ลองไปกินเบิ่ง แต่ดอกงามๆนะ
โพดโพ
เรือเขาเอาดอกเดียว จะลูกไปเบิ่งนั้นแม่งเท่นเอาในใจค่ะ
จักว่าเอาอยู่ไสไปบ่ดู
เอาขึ้นโคกก็แยกย้ายกัน
แล้วจากห่างกันแล้วก็บ่เห็นก็เลยมีแต่โทรหาแล้วก็โทร บอกว่าแล้วก็แชตบอกว่าสิเมื่อแล้ว
อืม ถึงของข่อยไปจัง
อืม
ของเจ้าบ่
อืม
ถือบ่ โถของโบราณ อยู่ว่านี่คือเป็นเท่าห้าหรอกคือในเทิงน่ะก็เห็นอีก
ไม่ใช่
วางเทิงเขาเอาเบิดแล้ว ตามทันค่ะ ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ได้ผู้บ่เลย แต่กับ บ่มีดอกว่าสิบ่ได้เลยนะ ก็ต้องได้
เก็บลำเก่าเขาก็ยังได้ เก็บได้
โอ้ยยากเก็บลำเก่าเขาน่ะ สิเห็นนะ
เอ้าเขายังนะเขาบ่ได้เอาดีปานใดข้อยเก็บลำเก่าเขา
พี่น้อง ดอกใหญ่ๆงาม
เก็บได้จักมื้ออันนี้
ๆ เก็บนะ
อืม
ผู้ไล่มือเคยเลยสิมันหนึ่งแล้วเราก็ลงไปซื้อๆเสียตัวเมื่อวาน
อื้อหือ
งามมาเลยเนาะ
สั่งมาโลละ300
สั่งมาพี่น้อง สั่งมาพี่น้องว่าได้ให้เฮาโล600เลยว่าซั่น
ส่งไปฮอดเละเบิด แช่แข็งก็สิได้แล้ว
ต้องขูดอินมันออกเลย ก็เห็นเขาน้องแม่ไปหาเนาะ
อืมขอคำพองหามาเขาก็ไปหา
เอาเราหาเมื่อเคยพอกำพองนะ เราเป็นผู้หา กับผู้หนึ่งนะ
ไป ไปปวดจะหลังแล้ว
โถว่ะ ยิ้มไปเปื่อยอยู่โอ้บ่มาปั้นเลยดิว่ะ บ่แล้วเพิ่นว่าเมื่อเขาเด้อคอยว่าจะ เยื่องหาเด้ ที่ไผมุงเมงมุงเมงในนี่ดิ
อืม
สุเพิ่นอะไรอะไรนะ พี่น้องเอ้ยขามันก็บอกง่ายๆนะ หืนเนาะ ตะมึน
ปีนี้มันก็โพดโพแท้เนาะ เฮาแต่เก่าคันเฮ็ดปวกออกน่ะบ่ค่อยได้ดอก
นี่หมู่บอกเอาในใส่นี่
ได้ ใช่
ในกกอะไรเจ้าบอกข่อยเมื่อวานนี่
เปื่อย
อ้าทัวนี่นะ จุ่มๆเลยป้าแต่ตังสงกสงกอยู่
เป็นแผ่นอยู่
เอามันลุกร้อนอยู่หาเต็มเหงาเปื่อยป้าดโถย อันเซ็งน้ำมีดกับพ่อแห้งนะพี่น้องเอ้ย
บ่เอาเสียม
เชียมันผัดนักอยากได้ตัวเบาก็เจ้าก็ถือไปแล้วก็ยา
โอ้ยเจ้าก็ว่า ข้อยสิเอาตัวเบา เจ้าเอาตัวหนักก็ว่า
อย่างไร บริเตรียมเนาะมันกับป้าออกไปแน่ พี่เฮ็ดเขาซิงเลยจ้ะพี่น้องนี่แหละสู้มีแหละเฮ็ดในนอนบ่รับย้อน เขาซิงไอ้ยามมื้ออื่นเนี่ยจักสิไปบ่ไปแล้วสิตื่นสิ ไปคือเก่า
นอนตื่นมาแล้วก็ตื่นแต่เช้า
<laughs> พลิกไปพลิกมาอยู่บ่
โอ้ย พอได้พอได้มาแล้วก็จักเฮ็ดได้กินได้มาเฮ็ดนี่ก็เขาจะได้เลือกได้หยังนี่ก็
ตั้งเลย
ดีใจ
มันภูมิใจแม่นบ่พี่น้องภูมิใจในตัวเองที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง จุดต่อต่อยก็ยังบ่เจ็บ
เจ้ายังว่าแม่เดียวหนึ่ง ข่อยเมื่อวาน แขนข้างนี้น่ะซองพี่น้องอยู่นี่
ใครอยู่มันบ่ประสาทเด้
กับอยู่นี่ใครแต่มันด้านนี้อยู่ล่างคันแม่นต่อแถวนี้น่ะป๊า
ไข่เนาะ
มันสิบวมบ่เว้า
พี่น้อง
ข้อยไปปิดหลังใส่มันเด้
นอนวุ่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 นเลยยามันตับเข้าตากับพอแห้งแล้วอันตาเนี่ยโอ้ยบ่ได้ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ
แสดงว่าเฮ็ดเจ้านั่นเหี้ยใส่แถวหนทางนะ
แหละเฮ้ยเนาะ
เขามาก็ป๊าดแหละผู้ใดคือสิมาสู้ได้เฮ็ดดีเฮ็ดเหี้ย
แล้วก็บ่เก็บเลยแล้วก็บ่หันหลังเลยพี่น้องเอ้ยหลังจากอัน มันตอดแล้วก็ก้มนั่นนี่แหละ กระตาก็เงียงเฮ้ยเนาะก็สิตกอยู่ดอกหั่นก็สิ ประมาณนี้บ่จัก
ตกนะ
ว่ากดสวดกระตามาเจ้าคิดเบิ่ง
ป๊าดจะคือบ่บ่อยเขาไปเอาซะโอ้ย
สวดกระตามาแบบผ้าน่ะ
เสียดายเด้ข้อยก็ได้ว่าเหี้ยนำ10ดอก20ดอก
บ่ อย่าไล่เติบพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดนะ
ก็คือบ่บอกข้อยไปเอาข้อยโอ้
บาดนี้หิวน้ำก็พอหิวน้ำ เจ็บหัวมันคิดยังบ่ออกนะมันตอดอะมันป๊าด
ข้อยสิได้กลับไปเอาเห็ดปวกแหน่คั่นน่ะ
ลองไปตอดอีกเด้อแม่หนึ่ง
บ่คันรู้ว่ามันอยู่ไสเราก็ค่อยไปเป็นเสียน่ะ เสียดายเห็ดปวกเด้คันว่าเหี้ยจนล้นตาเพราะว่า
เอาก็สวดนั่นนี่เนาะแบบนี้บัดนี้เจะเบิ่งค่ะมันเต็มมานี่บัดนี้ค่อยก้มมานี่มันสิเฮียซำใดเด้อ
อืม
ค่อยก้มจับหัวค่อยเฮ็ดอันนี้เด้
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ข้อยต้องไปตรวจสอบมันแหละอยู่ในไสบัดนี้
เอาในบ่อนเฮาเก็บมันเด้
มันเหี้ยในทางอยู่
เอาในหันนั่นแหละ มีบ่อนเดียวนั่นแหละ เทิงขึ้นไปน้อยหนึ่งนั่นแหละบ่อนเจ้าเก็บนั่นแหละ เขาบ่มันบ่ตอดหัวเขาบ่วะ
ว่าเหี้ยบักหลายๆนี่ข้อยสิไปเบิ่งเอาเด้อเลือกขาได้ซะ
บ่แล้ว
ข้อยเสียดายของเด้
มันสิยังอยู่บ่ละทางใหม่ปงปังปงเพง
ยัง
เดี๋ยวได้เติบอยู่นี่ บ่เอาดอก
ปลาหามาแบบไปถอดมันบ่ได้เลย
กลับมาหอดพี่หอดพังพี่จังคิดอ๋อก็ตายเป็นอะไรดิจังเลยเบิ่ง หาบ่กลับแล้วว่าเมื่อยแฮง แล่นออกมา มันได้แล่นมาไกลเลยเด้พี่น้องเอ้ยมันยำ คิดเบิ่งไปเด้อ เดี๋ยวบ่ได้ดอกเฮียบ่เอาไป แต่ยังเสียดายอยู่อ้าถึงแล้วนะ พี่น้อง ตุกุยติกิเบิดบ่ จูมมา พี่น้องอยากกินจุ่มๆบ่ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย ดอกบานเจ้าก็ได้เนาะ
ได้ข้างๆ น้อยเดียว
จูมมัน อ้าเถอะนะจีเลยนะ สามสี่ดอก โอ้ พี่น้อง ตั้งก็ได้ ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาเก็บมานะพี่ เท่านี้ซ้ำนี้นะเสียไว้เนี่ยเลย เรียนบนนั่งก็ได้พี่น้อง เอาเลือกเอาเลือกเอาเลือกซอยเอามาก่อน มันไหล
จะอิหยังกินมันเบิดล่ะ
เจ้าอันมันลดราคาอีกแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดปวกนะโลละ80มื้อนะ ถูกแฮง
150
ฮะ
150
ป๊าดไปซื้อมาไว้เป็นไรนี่
โอ้จะสิไปไหวซะ
โลละ 150 ว้าวไป
150ก็ตีเป็นเงินกีบคุมื้อนี้เจ้าว่าเท่าไหร่อ่ะ 60,000 70,000
โอ้ยใช่คือหายถือพี่น้อง ขายแล้วเฮานี่
บ่ขายก็จะได้เฮ็ดจัก10โล20โลจะสิไปเฮ็ดให้ได้กิน
เข้าได้นะ ป้า เว้าอีหลีติ
เฮ็ดตั้ง10โลเนาะพี่น้อง คันบ่ขายเจ้าก็บ่ได้เงินนะเจ้าผัดครอบครัวผัดต้องการเงิน ซื้อหมากพริกแป้งนัวผู้เขาเจ้าบ่มีอีหลีก็ได้ทำได้เขาเจ้าก็ขายแหล้ว ยังบ่ได้นะพันกว่าแล้วฮะ18โล9โลนะ
มือหนึ่งอะเนาะ ในคาปุ้ยเชย โอ้ยสะออนเด้ หาเงินอยู่โคกเนาะพอได้บ่สะออนแหละ เก็บปานนี้ก็บ่ขายอีกแล้วก็บ่ สิบ่กินซะบ่ บ่
บ่ไปซะมื้อ
ไป
นะ
ต้องไปจ้ะพี่น้องได้บ่ได้กันได้หนึ่งก็เอา มาตื่มกัน
ไปข่อยก็คอยจะออกไปได้ข่อยเด่น สองหน้าสองหลังก็ได้ข่อยย้านมันดัน
อย่างอะไร
มันเฮ็ดว่านจนกว่าสินอนไข้คืน เสร็จว่านอนแต่เว้นๆโอ้ย
มันตูบอยู่ในตา
บ่
อย่างน้อย มาลอยตูบ อยากให้ FC ได้เนาะกิน ลองเพิ่นบ่เคยกินอยากส่งแบบเพิ่นเด้ เป็นอะไร ป้าเดี๋ยวนะ ดำๆนั่น คักเลย
นี่มันมาแกงดอกวันนี้ดอกกันนะ แกงบ่ต้องผ่านะหยังกุๆดอก
หวานเนาะเวลาหยำกินนะ ดอกบานมันสิบ่หวานเนาะ
ก็แม่นอยู่ ฮอดฤดูนี้ผัดฮอดยามนี้ว่าสิกินแซ่บๆคอผัดบ่เอาให้
แม่น
แต่เก่านะโอ้ยมักกินแต่อันนี้กินพอปานนั้นแหละ
กินได้ แซ่บเนาะ ไปได้มันก็สิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นของง่ายๆพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าจนบ่เอาฮอดเฮ็ดดินเฮ็ดหยังนี่บ่เอาเลย โอ้ว่ะ คักเนาะผู้หานี่ ก็ว่าบ่เสียมกระจกเขาบ่งัด ไปคืนนี่โอ้ยตะพูนน่ะ ในบ่อนเป็นแฟนน่ะเจือนเห็นบ่ เจือนเจือน ไว้ซะสุ โอ้ย
ลาเลยพี่น้องเอ้ยเลือกเฮ็ดแลกกันแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้องสบายดี
ยกเฮ็ดให้เบิ่งดูถุงยางนะ